Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บอกเลยคลิปนี้พลาดไม่ได้สำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งซีดานขนาดกลาง ที่เน้นความอึดถึกทนทนทาน ไม่จุกจิกไม่วุ่นวาย ใช้งานได้ยาวๆ และที่สำคัญนะวันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะ โอ้โห เลขไมล์น้อยเหลือเชื่อเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Toyota Corolla Altis 1.8e Auto ไมล์ 30,000 โตโยต้า Corolla Altis ชื่อนี้การันตีความอึดถึกทน การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกตลอดกาลกับซีรีส์ Corolla และที่สำคัญครับวันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้ว ปกติโมเดลนี้นะฮะเขาใช้กันตะบี้ตะบันเรียกว่าขับกันระเบิดระเบ้อวิ่งกันแสนสองสามแสน หรือวิ่งกันเป็นล้านด้วยซ้ำสำหรับรถที่เป็นแท็กซี่ วันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือแรกมือเดียวนะฮะคันนี้เลย 2018 Corolla Altis 1.8e Auto ไมล์ 30,000 รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อเต็มราคาครับ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง 874,000 บาท เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนเข้ามา ถึงแม้ว่าจะไม่มีชนแต่รอยขนแมวทั้งคันนะ ตามภาษารถสายจอดจอดคลุมผ้าไปคลุมผ้ามาก็มีพวกขนแมวค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นชิ้นแผลใหญ่ไม่มีนะครับ ก็เลยเก็บสีให้รอบคันเรียบร้อยสดใสสวยงามนะฮะ โมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆด้วยมาดูพร้อมกันเลยฮะกระจังหน้าเป็น minor change ตัวสุดท้ายนะฮะ โอ้โห สวยมาก สยายยาวเป็นปีกนกเท่ๆเลย ไฟหน้านะฮะ เป็นโคม multi-reflector โคมไฟนี่ยังใสปิ๊งเลยนะฮะ ไมล์แค่ 30,000 โล ส่วนด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตัว 1,800E ก็จะเป็นพลาสติกสีดำเรียบๆไปนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสมากนะครับ อันนี้คือไม่ได้ยุ่งอะไรนะ ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวใสมากเลย ปิ๊งมากเลยนะฮะสีสันนะครับ เก็บรอบคัน เพราะว่ารอยขนแมวเยอะหลายจุด เพราะฉะนั้นวันนี้สีเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาด้วยสีเทาเมทัลลิกเท่ๆออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายวิบวับวิบวับเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์บางใช้ได้ กันชนเก็บสีให้เรียบร้อย สวยเนียนใสตลอดทั้งคันแน่นอนนะครับ ภาพรวมแถบขวาสีเนียนใสตลอดทั้งแถบเป็นเนื้อเดียวกันเลยเคาะไปยังจัดว่าบางใช้ได้ นะครับมือจับรุ่นนี้เป็นสีเดียวตัวรถ มีคิ้วโครเมียมเท่ๆมีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดมาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคาก็ทำให้นะฮะเพราะว่าขนแมวเยอะจริงๆตอนเข้ามาอันนี้เก็บงานสีให้เรียบร้อยแล้วนะก็สดใสสวยงาม ล้อได้ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแม็กเดิมยางชุดนี้ของเจ้าของเดิมให้มาไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับเพราะว่าดูแล้วยังสวยใช้ได้ไมล์ 30,000 โลไม่ค่อยได้ขับไปไหนเพราะฉะนั้นแม็กก็เรียบร้อยครับเป็นหน้าเงาร่องสีเทาเข้มยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโยโกฮาม่านะครับ เบอร์ 20555 R16 ยางชุดนี้เป็นยางติดรถมาตั้งแต่สมัยออกจากโรงงานเลยนะครับ ปลายปี 2017 นะฮะแต่มาประกอบขึ้นเป็นรถที่โรงงาน 2018 ต้นปีนะฮะสภาพมาดูกันเลย ดอกนะครับไมล์ 30,000 โลยางเก่าปีแต่ว่าใช้น้อย 30,000 โลฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะนะฮะไปตามนี้ได้เลยนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกนะฮะเนื้อแม็กก็สวยครับด้านหลังไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้ยางโยโกฮาม่าของเดิมติดรถมาจากโรงงานปลายปี 2017 นะครับ นะดอกยังเหลือเยอะนะฮะวิ่งแค่ 30,000 โล ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยไปตามนี้เลยนะฮะโครงสร้างกันต่อฮะสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับ เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะอยู่ครบ ซอกในประตูแห้งๆสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ เสาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูน็อตด้านในเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะสติกเกอร์เดิมไม่มีงัดแงะแกะเกา เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับสวยเลย นะซอกในเดิมหมดแห้งสนิทน็อตเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะด้านหลังคันนี้มาแบบเรียบๆนะครับไม่มีชุดแต่งอะไรให้นะครับมาแบบ standard มาตรฐานโรงงานไฟท้าย minor change ครับซ้ายสวย ตรงกลางคิ้วโครเมียมสวยขวาไฟท้ายเรียบร้อยนะครับ 1.8E นะฮะฝาท้ายก็เก็บสีให้นะครับ เรียบร้อยนะกันชนเก็บให้หมดนะเก็บพร้อมกันรอบคันทีเดียว สีก็เนียนใสใช้ได้เป็นเนื้อเดียวกันรุ่นนี้มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้ด้วยนะ นี่เปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะแนวซิลิโคนเดิมโรงงานหมดผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทน็อตฝาท้ายเดิมหมดไม่มีขยับไม่มีถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิท ก้มลงไปด้านในเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆมีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆผมด้านหลังยังสวยเนียนกริบกริบ มีล้ออะไหล่ให้นะครับยังไม่เคยลงพื้นเลยเป็นล้อกระทะแม่รงแม่แรงมีให้ด้านหลังเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงาน ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก ไม่มีเคาะไม่มีทำสีอะไรสำหรับด้านในแห้งๆเดิมๆโรงงานหมดนะครับแถบซ้ายก็สวยเนียนตลอดทั้งแนวแน่นอนเพราะว่าเราเก็บสีให้พร้อมกันทีเดียวทั้งคันเลยนะครับเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์จัดว่าบางสวยใสใช้ได้ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆก็มีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดให้เสร็จสับเรียบร้อยดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเนื้อแม็กของเดิมโรงงานนะครับก็ยังสวยดูดีใช้ได้มีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดไปตามนี้เลยนะได้ยางโยโกฮาม่าของเดิมติดรถมาดอกยังเหลือเยอะมากนะครับเพราะว่าวิ่งแค่ 30,000 โลไปตามนี้นะฮะ ล้อหน้าซ้ายก็ใช้ได้ครับสวยเรียบร้อยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆนิดเดียวครับไม่น่าเกลียดครับได้ยางพร้อมตัวรถปี 17 โยโกฮาม่านะฮะ วิ่ง 30,000 โลนะฮะดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะฮะไปตามนี้ได้เลยนะครับสะโพกหลังซ้ายนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเมรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตมกราคม 2018 เครื่อง 1,800 ซีซีรหัสเครื่อง 2ZR ตัวถัง MR053 ลงท้ายด้วย 4642203 เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับซอกในแห้งสนิทเดิมหมดแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับฮะ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดกุมภาพันธ์ปีหน้าครับกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูห้องเครื่องกันคันนี้เครื่องใสจริงๆเพราะว่าไมล์แค่ 30,000 โลซึ่งเป็นของหายากนะครับปกติรุ่นนี้เขาตะบี้ตะบันวิ่งกันเป็นแสนนะฮะมาด้วยเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าครับเติมได้ถึง E85 เลยอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 โลลิตรนะฮะเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลครับคันนี้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สรถบ้านแท้ๆมือเดียว ซอกในเดิมหมดหัวน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะผิวพรรณแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งสนิทซับในแห้งสนิทนะฮะรูคมรูกลมคานขวาต้องมี 3R คมคมรูกลมคมกริบมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิมแชสซีมองลงไปแห้งสนิทนะสติกเกอร์เนียนๆเลยรูกลมคมกริบคานกลางรุ่นนี้ดูง่ายฮะ รูกลมแล้วก็ต้องมีเลข 3 แบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ รูกลมคมกริบรูกลมคมกริบนะแผงรังผึ้งสวยมากไมล์แค่ 30,000 โล แบตเตอรี่ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้เลย เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อไม่กี่วัน ผมเปลี่ยนให้เองแหละ 30 กันยายนปี 66 นะฮะ เพราะว่าเขารถบ้านสายจอดตั้งแต่ป้ายแดงเขาไม่เคยเปลี่ยนแบตเลย พอมาแล้วก็ต้องพ่วงก็เลยเปลี่ยนให้เลยไปตามนี้เลยนะครับ คันซ้ายรูกลมคมกริบมี 3L คมคมแชสซีมองลงไปแห้งๆ ใสๆ แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับ เบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับตัวเลขตัวอักษรคมๆฝากระโปรงก็น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดถือว่าน้ำใต้แห้งสนิท สติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบ กันร้อนยังสวยมาก สติกเกอร์เนียนทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินเป๊ะ เดิมๆเดินตรงแนวเลยรู้สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ฝาแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้า ใสปิ๊งข้างใน30,000ไม่ได้มาบ่อยๆนะ ใครตามหาอยู่ห้ามช้านะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไป ตัวนี้จะเป็นสเปคตัว 1.8e นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สเปคเดิมอะที่เห็นนี้ผมก็เปลี่ยนเลย ไม่ต้องซักเสียเวลาเหมือนเดิมฮะ ผมเลือกใช้เบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีเทา ชุดนี้หุ้มให้ใหม่เลย เพราะฉะนั้นสวยกริบกริบสะอาดสะอ้านแน่นอน แผงก็เช่นกัน เปลี่ยนจากผ้าและที่เท้าแขนผ้าของเดิมผ้าเปลี่ยนเป็นหนังให้ ส่วนที่เหลือเป็นของเดิมโรงงานนะครับ เขาจะเป็นพลาสติกดำผสมกับวัสดุพลาสติกสีเงินเท่ๆ ส่วนฟิล์มเป็นของเจ้าของเดิมให้มานะครับ จะเป็นลามีน่าก็ยังสวยใช้ได้ ฟิล์มลามีน่าด้านหลังก็ยังสวยนะครับ แผงประตูก็สวยเนียนกริบเลย ห้องโดยสารก็จัดว่าพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป นั่งสบายๆ ด้านหลังมีรู USB มาให้ 2 รูนะครับ ตัวเบาะด้านหลังก็หุ้มใหม่ เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาให้หัวหมอน 3 ตำแหน่ง สวยเนียนกริบแน่นอนนะครับ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วก็สวยเนียนกริบเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ฟิล์มลามิน่าสวยๆ เบาะสวยแน่นอน เพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ เบาะหน้าซ้ายก็สวยแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนใสไร้ริ้วรอย ฟิล์มลามิน่าสวย เบาะสวยทุกตัวครับ เพราะว่าหุ้มให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวไปดูไปลองขับกันไปกุญแจตัว E นะฮะ เป็นแบบเสียบนะ มีรีโมทให้กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ ไมล์30,000แท้ๆเลยนะ สภาพนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะจ๊ะ ปกติรุ่นนี้วิ่งกันกระจุยกระจาย นี่ไมล์แค่30,000แล้วได้รถบ้านแท้ๆด้วย เปิดแอร์ก่อนครับ ได้แอร์ manual ฮะ แม้ว่าจะไม่มีแอร์ออโต้นะ แต่เย็นเหมือนกันนะ เย็นเหมือนกัน อ่ะ คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะมาแบบนุ่มๆ soft touch นะฮะ สีดำ นุ่มๆ นิ่มๆ คอนโซลสวยมากนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอย แอร์แบ็ก8 8 หรือเปล่า ด้านหน้า 4 เดี๋ยวโทษ 6 ขอโทษ 6 ใบแอร์แบ็ก6ใบนะฮะ หน้าจอเดิมไม่ใช่หนังอย่างนี้นะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ขอบคุณมาก จอเดิมจำได้ว่าจะเล่นได้แค่ CD USB MP3 นะครับ เจ้าของเดิมใจดีเปลี่ยน Android มาให้เราแล้วขอบคุณมาก นะ เล่นอะไรได้มั่งเนี่ย จอใหญ่มากเลย น่าจะประมาณ 10 นิ้วนะครับ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ ต่ออินเทอร์เน็ตได้ ต่อมือถือเล่นเพลงบลูทูธได้นะ ก็ตามมาตรฐานของ Android ยุคใหม่นะ อ่ะ กล้องหลังมีให้ด้วย อันนี้เจ้าของเดิมก็ติดเพิ่มให้ขอบคุณมาก ตามสเปคโรงงานไม่มีนะ ด้านล่าง power outlet มีให้นะฮะ พลาสติกที่เกียร์ยังไม่แกะเลย นี่ไปอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวไปแกะกันเองนะฮะ เป็นเกียร์ CVT ครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยเป๊ะมาก มี manual mode ด้วย เบรกมือแบบมาตรฐานโรงงาน ร่องวางแก้วน้ำ2ร่องที่เท้าแขน เป็นหนังสีดำเลื่อนไม่ได้ เป็นเก๊ะ2ชั้นด้านในโล่งๆพวงมาลัยมีmultifunction ให้ข้างซ้ายอย่างเดียวนะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงไม่มี Cruise Control นะ โลโก้สวยวัสดุใช้ได้ ดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนยังดูดีมาก ปรับได้กี่ทิศทาง ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ4ทิศทางมีกันถลายตรงนี้ให้ด้วย กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้คนขับ 1 บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้า และพับไฟฟ้า กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ เพดานมีไฟให้ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่ง ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งซ้ายทั้งขวา มีเจิมบ้างเบาๆตามประสารถบ้าน เพดานที่เหลือสวยเนียนกริบใช้ได้ มีเจิมนิดเดียวตรงนี้นะ อ่ะ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เรา เปิดมาแล้วมีพอร์ต USB มาในเซตของ Android คู่มือมีให้นะมีคู่มือใช้งานให้ สำเนารถมา คันนี้เพิ่งปิดบัญชีมาจากไฟแนนซ์ Toyota Leasing ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวครับ ป้ายกรุงเทพ สีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง MR053 ลงท้ายด้วย 4642203 เครื่องยนต์ 2ZRY 456361 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้า ไปลองขับกันเลย ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ใส่กล้องเพิ่มมาให้เสร็จสรรพพวงมาลัยจัดว่าเบานะ ช่วงล่างสัมผัสได้เลยว่ายังแน่นมากๆ 1.8 ลิตร 111 แรงม้าออกตัวพุ่งใช้ได้นะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับขับทางไกล โอ้ พุ่งดี เบรกก็ยังดี ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มมากๆเลย เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายครับ พวงมาลัยนะครับ ใช้งานง่ายเลย ไม่หนักจนเกินไป ไม่เบาจนเกินไป พอดีพอดี แน่นๆจับแล้ว firm ๆกระชับ มั่นใจ ผมว่าขับทางไกลสนุกแน่นอนนะครับ และข้อดีคือทนมาก รุ่นเนี้ยทนจริงๆนะ วงเลี้ยวกันด้วยมา ความคล่องตัวก็ ยอดเยี่ยมนะครับกับรถในพื้นที่แคบๆนี่สบายมากเลยนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะ เหลือๆเลยฮะโอ้โหทางใกล้ทางไกลเข้าออกตอกซอกซอยมุดได้สบาย อะไรจะครบ ขนาดนี้นะคันเดียวใช้ได้ทุกระยะเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้เก๋งซีดานขนาดกลาง ที่ใช้งานได้หลากหลายมีความยืดหยุ่นสูงและมีข้อดีในเรื่องของค่าอะไหล่ถูก ทนไม้ทนมือไม่ผิดหวังแน่นอนฮะและยิ่งไมล์ 30,000 นะห้ามช้าไปฟังราคากันใครตามหา Corolla Altis ตัวนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าพลาดคันนี้ไปจะต้องเสียใจแน่นอนนะฮะเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยขึ้นชื่อว่า Altis เนี่ยใช้กันตะบี้ตะบันวิ่งกันเป็นแสนก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่วันนี้ฮะนานๆเราจะเจอคันนี้นะฮะรถบ้านสายจอดนะฮะคันนี้เลย 2018 Toyota Corolla Altis 1.8E Auto ใหม่ 30,000 โอ้โหสภาพไม่ใช่มาบ่อยๆนะ 30,000 โลอันนี้ไม่แท้แน่นอนเลยนะฮะอ่ะตัวนี้นะฮะรถใหม่ป้ายแดง 874,000 บาทและแถมได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะไม่พอได้โมเดลตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะเป็นปีผลิต 2018 แท้ๆด้วยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับจาก 800,000 กว่านะใช้ไปแค่ 30,000 โลกอายุรถ 5 ปีครับวันนี้ฮะราคาลงมาในจุดที่ว่าน่าสนใจมากๆเลยปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 499,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 479,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยสุดยอดรถบ้านสายอึดถึกทนไมล์แท้ 30,000 โลรถบ้านมือแรกมือเดียวใครเล็งอยู่ห้ามช้าเด็ดขาด add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัก 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.